เฮ้ยทำไมมันยาวอย่างเงี้ย
เอางี้เหรอ
ฮะ
เอางี้เหรอ
เออก็ตักอย่างนั้นเลย
ถ่ายถ่ายรูปด้วย
เออ
แล้วก็ส่งให้อาเมไลน์
เออ
กระบวยอย่างยาวนะ
อันนี้ส่งน้ำ ส่งน้ำพระธาตุ ส่งข้างบนสิ
ไหน
เออส่งน้ำอะไรข้างล่าง <laughs> นี่ก้อนหิน เออ
โอ้ยรอ
ส่ง
เอามาสิขอบ้าง
อ่า
เอาเติ้ล ถ่ายรูปให้ทุกคนเลย
นา
เออไปถ่ายรูป
ถือ
จะได้ส่งให้พ่อ
เออ
ไหนถ่ายรูปของเติ้ลกล้องเติ้ลดีไหม
เออ อ่ะ
เปิดกล้องกัน
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวแคปหน้าจอได้
เดี๋ยวถ่ายกล้องดีไหมเติ้ล
ถ่าย อ่ะ
เอากล้องเติ้ลอยู่ไหนอะเดี๋ยวก่อน
ถ่ายเป็นวิดีโอ
เดี๋ยวก่อนขอกล้องก่อนขอกล้อง
เออ เอา
ตรงไหนวะกล้อง
ว้าย
ฮะ
น้ำหก
กล้องตัวไหนกล้องตัวไหน
มาถือ
อ้าว
เดี๋ยวหาให้มานี่
อันนี้ส่งน้ำพระธาตุ
กล้องให้ไหนจะถ่ายรูปให้
เอามา
นั่น เออนั่นแหละพระธาตุข้างบนนั่นแหละ นะฮะ
เดี๋ยวไปตักน้ำใหม่ก่อนน้ำมันไอ้นี่แล้ว
ต้นส่งหินข้างล่างก็ได้ต้นอ่ะไม่ถึงอ่ะ
ไม่หนูไม่ส่งหรอกหนูจะส่ง จะส่งพระทั
ส่งให้เร็วๆ
ถึงหรือเปล่า
อามจะถ่ายให้
ถึงหนูเตี้ยหนูจะเตี้ยหนูก็ถึงนะ
ฮะ เรา นั่นแหละไม่ถึงแน่นอนเลยเนี่ย อ่าถึงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ส่งดิน เห็นไหม
หมดแล้ว
ไม่ถึง ไม่ถึงจนได้เลย โอ้
ย่า
เก่งหัวเลย
หวยว่ะ
เจ็บ
โอ้
เข้าไลน์พ่อหน่อย ไลน์พ่อพี่ไหม ว่ามี
สาธุ เออสาธุสาธุให้ถึงสู่พระนิพพานเถิด
เราใช่ไหม
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี มากมากเลยวันนี้วันนี้ ได้มาทำบุญเสร็จสรรพก็ได้ส่งน้ำพระธาตุกัน